กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะลุงป้านะอาแม่ๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีวันแม่นะคะสำหรับแม่ๆทุกๆท่านนะคะที่รับชมอยู่ในวันนี้เนาะนะคะขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะเนาะเรามาดูแนวทางหวยลาวนะคะงวดประจำวันที่12เดือนสิงหานะคะเรามาดูเลขกำลังวันกันเลยนะคะเลขในตารางจะมีเลข1นะคะ3 2 9 5 8แล้วก็เลข4นะคะตัวเด่นจะอยู่ตรงกลางนะคะทุกคนเด่นจะเป็นเลข9และเลข5เนาะนะคะ ตัวเจาะเลข9จะมี91นะคะ94เนาะเลข5จะมี54นะคะแล้วก็58เนาะตัวกันนะคะทุกคนจะอยู่ตำแหน่งนี้ตัวกันจะเป็นเลข2นะคะมี21นะคะ28เนาะส่วนเลขที่ต้องชอบนะคะ1441 3223นะคะ8118นะคะ อย่าลืมกลับหัวนะคะทุกคนเลข9เป็นเลข6นะคะตรงนี้จะได้61และ94นะคะ เนาะและวันนี้นะคะวันพระอย่าลืมเลขพี่น้องนะคะเนาะกันเลขพี่น้อง9190นะคะทุกคนตรงนี้จะเป็น20 04นะคะแล้วก็80เนาะมาดูตัวเน้นกันบ้างต้องจะเน้นให้5ชุด5หางนะคะ9119 9449นะคะ2882 1441นะคะทุกคนและชุดสุดท้ายก็คือ1881เนาะนะคะ เรามาต่อกันที่สายวิ่งรูดกันบ้างนะคะ เน้นวิ่งรูดที่ตัวเด่นนะคะก็คือเลข9แล้วก็เลข5นะคะทุกคน เนาะเน้นวิ่งรูดที่เลข9และเลข5ส่วนสุดเม็ดเดียวนะคะ วิ่งรูดตัวเดียวนะคะตัวเดียวอัดหนักนะคะทุกคนสามารถใช้เลข7รูดได้ทุกลาวเลยนะคะเนาะมาต่อกันที่เลขชุด3ตัวนะคะทุกคนชุดแรกเนาะ832นะคะ128เนาะ791นะคะ781นะคะทุกคนแล้วก็114นะคะ ชุดสุดท้ายก็คือ394เนาะ นะคะอย่าลืมกลับหัวเลข9กับเลข6ตรงนี้จะได้เป็น761นะคะแล้วก็364กันเลขเบิ้ลข้างหน้าตรงนี้เป็น4144นะคะเบิ้ลข้างหลังแบบนี้เนาะแล้วก็กันเลขพี่น้องกันด้วยนะคะ028นะคะ790เนาะ 780นะคะ004แล้วก็044นะคะชุดนี้นะคะเพื่อนๆสามารถเป็นเลขนี้ได้อีกเลขหนึ่งเด้อทุกคน0นะคะ1แล้วก็4นะคะเนาะท่านไหนชอบก็กันไว้ได้เลยนะคะสำหรับตัวเน้นนะคะเพื่อนๆ832 128นะคะและชุดสุดท้ายก็คือชุดนี้394นะคะท่านไหนจะซื้อเลขเบิ้ลทุกคนเลขเบิ้ลนะคะจะเป็นเลข33นะคะทุกคน33และ99นะคะ99เป็น66ได้แล้วก็เป็น96ได้ด้วยนะคะแล้วก็เลขทูปนะคะทุกคนเลขทูปจะเป็นเลขนี้นะคะ6 7นะคะ5 6 7นะคะ5 6 7เลขทูปคือปังมากๆเลยเมื่อคืนนะคะเนาะเลขทูปคือปังมากๆเลยนะคะเข้าทั้งดาวโจน VIP แล้วก็ดาวโจรเช้านะคะเลขทูปเนาะสุดยอดเลยนะคะ5 6 7นะคะทุกคน5 6 7เด้อนะคะ <coughs> เดี๋ยวต้องดูให้ก่อนนะคะดาวโจน VIP นะคะ7557นะคะปังสุดๆเลยตรงนี้เข้าดาว V นะคะดาว V เนาะแล้วก็24นะคะก็มีตรงนี้นะคะ24เนาะดาว V นะคะแล้วก็ยังไม่หยุดปังนะคะทุกคนนะคะยังไม่หยุดปังเนาะ06นะคะ06ก็ได้นะคะทุกคน06ก็ได้อ๋อ06ไม่เข้านะคะ47นะคะไม่เข้าเนาะแล้วก็เรามาปิดท้ายความปังด้วยดาวโจรเช้านะคะตื่นมาท่านไหนได้รับทรัพย์บ้างต้องดีใจด้วยนะคะมาแบบตรงๆเลยเนาะนะคะเลขทูปเลยนะคะ67เสียดายนะท่านไหนที่จิ้ม5 6 7ไว้หนีไปแต้มหนึ่งนะคะเป็น6 6 7เนาะนะคะเป็นเลขเบิ้ลข้างหน้านะคะเนาะ6 6 7หนีไปแต้มเดียวเสียดายนะคะแต่ว่าเราก็ได้6 7กันแบบตรงๆเลยเนาะดาวเช้านะคะปังสุดๆเลยหนีไปแต้มหนึ่งนะคะเสียดาย3ตัวเนาะไม่งั้นจะมาตรงๆเลยนะทุกคน นะคะ แล้วก็ต้องดีใจด้วยสำหรับท่านไหนที่ถูกนะคะ ดาวโจร VIP แล้วก็ดาวโจรเช้าเลขธูปนะคะ แล้วก็วันนี้ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกๆท่าน ท่านไหนสนใจที่จะบูชาธูปสุดปังแบบนี้นะคะ ก็แอดไลน์มาได้เลย LUCKY ขีดตรงกลางเลข 99 ตัวต้อมพารวยนะคะ ธูป30 แท่งนะคะ 99 บาทเนาะ ธูปท้าวเวสสุวรรณนะคะ 30 แท่งก็ 99 บาท ค่าจัดส่งเหมาๆที่ 40 บาท พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ ต้อมขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย